เดี๋ยวที่คลินิกอะอยู่ตรงนี้นะ
Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino.
ปกติ ไปคลินิก ตรงห้องตรงข้าม ตรงห้องเบอร์ 11 แล้วก็มันมีพี่แชมป์ด้วยก็เดี๋ยวให้พี่แชมป์
Kālakañjā
ช่วยดูแล้วกัน ก็คือข้างหน้ามันจะมีโต๊ะสองตัวหน้ากับหลังหน้าจะเป็นของพี่แชมป์จะเป็นคลินิกยา
mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo
ส่วนไอ้ตรงที่ จะเป็นคลินิก ยาพ่นเนาะ COPD asthma อะไร เงี้ยเวลาแบบ
namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā
มีคนไข้มาเขาก็จะส่งมาประเมินพ่นยาว่าแบบพ่นยาถูกไหม อาจจะเป็นเคสที่ยังไม่เคยใช้ยาพ่นหรือว่ามีปัญหาอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ
baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni
ประเมินเขาก่อนว่ามีปัญหาตรงไหนแล้วก็
bhadante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
ให้คำแนะนำ
Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo
ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เนาะเราเยอะไหม
tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca
ไม่เลยค่ะ คือ จะเป็น เป็นอันนี้
yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino.
แต่ว่าพวกเนี้ยมันเป็น เหมือนกับสาธิตให้เขาดูเฉยๆแต่เราไม่ต้องอมจริงนะหนูเหมือนแบบ
Dasete dasadhā kāyā sabbe
ให้เขาแบบประมาณว่า
nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
ถ้าสมมติว่าเขามาปุ๊บก็ถามเขาว่ายาพ่นเขาใช้ตัวไหนเป็นสีม่วงไหมหรือเป็นอันนี้อะไรเงี้ยอันนี้ซีเรทาย 125อันนี้ซีเรทาย 150ก็ถามเขาว่าเขาใช้ตัวไหนอะไรเงี้ยถ้าเขาบอกว่าใช้ตัวนี้ก็ถามเขาว่าแบบใช้ยังไงแล้วก็มันก็จะมีแบบ
Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā,
ประเมินตัวนี้เนาะ ก็ติ๊กตามนี้เลย คนไข้มาปุ๊บก็เขียนชื่อเขียนนามสกุล HN เนาะอายุเท่าไหร่แล้วก็ดูว่าเป็นคนไข้
candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā,
asthma หรือคนไข้ COPD นะแล้วก็ยาพ่นที่ใช้จะมีอยู่สองกลุ่มใช่ไหม
suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā
กลุ่มที่เป็น controller มันก็จะมีสี่ตัวของเราจะมี
āgū mandavalāhakā,
อันนี้ซีเรทาย 125เนาะที่เป็นสเตียรอยด์นะซีเรทาย250แล้วก็มีสไปริว่าก็คือตัวนี้
vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino,
แล้วก็ตัวที่เป็น budesonide จะเป็น
iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
สี ตา จริงๆก็มีแค่นี้แหละแต่ว่าที่ รกๆหน่อยอะมันก็เลยเยอะเฉยแล้วก็อันนี้ก็จะเขียนว่าซีเรทายขนาด 250หรือว่าขนาด
Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino,
125อะไรเงี้ย พ่น1 พัฟ BID หรือว่าพ่น2พัฟ BID ก็ติ๊กตรงนี้เอาแล้วก็ มาจดในนี้ด้วยสมมติ
varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū
125 แล้วสมมติเขา ในนี้มันเขียนว่าพ่น1 พัฟ BID แล้วก็เขียนว่า 1 พัฟ BID เนาะส่วน reliever ก็คือยาพ่นฉุกเฉินมันจะมีอยู่2 อย่าง
vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto
จะมีตัวนี้ ตัวนี้ จะมีอันใหญ่ก็คือ Berodual เนาะกับ
vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā
ตัวก็จะเป็นอันนี้
mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū
จะมีอยู่สองอย่างก็ถามเขาว่าใช้ตัวไหนแต่ส่วนมากคนไข้ ที่เป็น COPD อ่ะเขาใช้ตัวนี้กันก็คือตัวใหญ่ก็คือ คนแก่ๆอ่ะส่วนมากจะใช้ตัวนี้แต่ถ้าไม่แก่มาก40 หรือเด็กน้อยอาจจะใช้ตัว
harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino.
นี้พวก asthma นะ แต่ก็ถามเขาก็ได้ว่าเขาใช้
Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino,
ตัวไหนอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยติ๊กไปเลยว่าเป็น2 พัฟเวลามีอาการก็เขียนอันนี้ไป
iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
ใช้ตัวไหนก็ติ๊กแล้วก็เขียนว่า 2พัฟอะไรเงี้ย แล้วก็พ่นยาที่บ้านก็ถามเขาพ่นเองหรือยาพ่นให้แต่ส่วนมากจะพ่น
Sukkā karumhā aruṇā āgū
เองเนาะก็ติ๊ก
veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā
แล้วก็ถามยาเหลือ หน่อยว่าแบบมีอันไหนเหลือมีอันนี้เหลืออันนี้เหลือมีอันไหนเหลือ
hāragajā missakā ca yasassino,
กี่อันอันที่ แบบยังไม่ได้เปิดกล่อง สมมุติว่าเขาบอกว่านี้เหลืออยู่3 กล่องเนี้ย
thanayaṃ āgā pajjunno yo disā
หนูก็มาติ๊กเหลือแล้วก็เขียนว่า
abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto
ซีเรไทด์ 125 3 กล่องอะไรเงี้ยเขียนแค่นี้แหละ
jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
เดี๋ยวจะได้ไม่ถามหัวข้อ เสร็จก็ ดูว่าเขาแยก ยาพ่นได้ไหมถ้าเขาบอกว่าพ่นอันเนี้ยเวลามีอาการอ่ะ
Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā
ไม่ ถูกเพราะยานี้มันพ่นทุกวันมันเป็นยารักษา แต่เขาบอกว่าอันเนี้ยพ่นเช้าเย็นทุกวันเลยหอบไม่หอบก็ใช้ก็คือผิดเพราะอันนี้มันเวมีอาการสลับกัน
lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino อาคูอาถาคู ปะระนิมมิตาทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานะตะวัณณิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยะสัสสิโน
ก็จะเป็นแยกไปได้แต่ถ้าแยกได้ว่า อันเนี้ยพวกเวลามีอาการอันนี้ใช้เช้าเย็น อะไรเงี้ยก็โอเคก็แยกได้
โมทะมานา อะภิกามุงภิกขูนังสะมิติงวะนัง
ส่วนไอ้พวกนี้ช่างมันเถอะ แล้วก็ประเมิน
สัทเถเตเทวะนิกายาสัพเพนานะตะวัณณิโนนามันวะเยวะ
เทคนิคเลย ใช้เป็นไหมเนี่ย เคยเรียนไหมเนี่ย
อาคัจฉุง เยจัญเญ
เออเดี๋ยวพี่จะสอนคร่าวๆนะ